ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ได้เดินทางมาลงน้ำมันที่เวียงจันทน์นะครับ ออกจากเมืองเวียงจันทน์มา ออกจากเมืองเวียงจันทน์มาก็ประมาณ 50 หลักนะครับ ก็ 50 กิโลครับผม ออกมานอกเมืองนะครับ เส้นทางนี้ก็จะไปคำม่วน สะหวันนะเขตนะครับ ทีมงานเราก็มากัน 10 คันนะครับ มาวันนี้ก็ทีมงานสายเขียวเรามาห้าคันนะครับ ก็มีทีมงานร่วมมาด้วยกันก็มาลงลูกค้าเดียวกันก็มีโชคชัยกับสิทธินะครับ มากันโชคชัยมาสี่ แล้วก็ทีมงานสิทธิก็มาหนึ่งคันนะครับ เป็นงานส่งต่อลูกค้านะครับ รับงานเที่ยวนี้ก็เป็นงานรับงานส่งต่อจากปิโตรเทรดนะครับ มาค้างอยู่ สปป.ลาว หนึ่งคืนนะครับ เมื่อคืนก็นอนในสางครับ ก่อนจะมาก็ตรวจโควิดนะครับ ตรวจโควิด ตรวจโควิด ก็รอผลตรวจ มาค้างหนึ่งคืนนะครับ รอตรวจ ตรวจเสร็จก็รออีกหนึ่งคืนครับ เป็น 2 คืนอยู่ฝั่งไทยนะครับ ก็มาข้ามมาฝั่งลาวก็มานอนค้างอยู่นี่อีกคืนหนึ่งเป็น 3 คืนนะครับ ก็เที่ยวนี้ก็ใช้เวลาหลายวันครับ เกือบอาทิตย์หนึ่งครับผม ทักทายพี่น้อง FC ชาว สปป.ลาวนะครับ เจอก็ทักได้ครับ ผมอยู่หลัก 38 นะครับ หลัก 38 รถบรรทุกฝั่ง สปป.ลาวครับ
ຫຼາຍແທ້ເລີຍ
ครับผมวันนี้ก็ มาชม พาชม บรรยากาศนะครับ หลัก 38 นะครับ มา วิ่งไป เส้นทางนี้ก็ขยับไปอีก 9 กิโล 10 กิโล 10 หลักก็จะเป็นคลังที่รถปัทมวัฒน์มาลงนะครับ ถอยหลังคืนไปนะครับ ก็วิ่งย้อนคืนไปก็ประมาณ 9 กิโล 10 กิโลครับ ก็ ถึงคลัง PTT ลาวนะครับคลังปัทมวัฒน์ ก็เจอทักทายได้นะครับผม วันนี้ก็จะกลับเส้น 450 ปีนะครับ วันนี้ก็จะกลับไปรับน้ำมันต่อนะครับ กลับไปที่ชลบุรี พรุ่งนี้ก็จะ โหลดน้ำมันแล้วก็จะมาใหม่วันจันทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ พาชมบรรยากาศบนท้องถนน เดี๋ยวจะ ทำคลิปว่างๆจะทำคลิปการเดินทางในเวียงจันทน์นะครับ การเดินทางใน แขวงเวียงจันทน์นะครับ ไม่ใช่ในเขตเมืองนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศ รอบๆบนถนนหนทางว่าการเป็นอยู่ของพี่น้องฝั่งสปป.ลาว เป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ